ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่การประมวลภาพกิจกรรม ค่ายโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษาปีที่ 3 ระหว่างวันที่ 20-22 เมษายน 2554 มาดูกันสิว่าตลอดระยะเวลาของการเข้าค่ายที่สนุกสนานนั้น น้องๆได้ร่วมเรียนรู้และร่วมสนุกกับกิจกรรมอะไรกันไปบ้าง ณ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ คลอง 5 ปทุมธานี ไปชมกันเลยครับ พบกับน้องๆกับกิจกรรมในวันแรก
เอาละครับก็ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองนะครับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็น้องๆเยาวชนนะครับชาวค่ายวิทยาศาสตร์ในโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
ทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะก็รู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสต้อนรับน้องๆเยาวชนนะคะ จาก ทางสสวทนะคะซึ่งเป็น เรียกว่าเยาวชนที่มีอัจฉริยภาพใช่ไหมคะมีความสนใจมีความรักด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ขอต้อนรับทั้งท่านคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะสู่ ค่ายในโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ณอพวชในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นั้นเนี่ยนะครับ เนื่องจากสสวทเนี่ยเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ หลักสูตรวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ท้ายสุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กล่าวมาแล้วนี้นะครับและขอเปิดกิจกรรมในส่วนของการพัฒนาอัจฉริยภาพของเด็กวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
I my me mine.
Foreign image.
똑같은 것 다 같은 건 이제 싫어졌어. 나는 내 멋대로 내 맘대로 하고 싶은 대로 나의 또 다른 좀 받는 누구보다 색다른 나를 보여주고 싶어. 내 삶은 바로 나의 것. 너무 커져가는 기대 속에 난 점점 지쳐가. 많은 사람들의 시선 속에 Just going crazy now. 나를 자꾸 잃어버려. 점점 날 두려워. I gotta break it, let's pop. I'm on top, Top top 이제 나를 위해 reset. I can't stop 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 모두 나를 위해 reset. Stop, stop, really, really play. Click, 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 click. Really, really joy. Click, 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 click. Really, really, really click, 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 click. My, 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 mine. I, my, me, mine. Girls, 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 girls. I'm ready, go, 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 go. 비슷한 건 다 아는 건 지겨워졌어. 나는 더 많은 걸 알고 싶어. 누구도 아닌 나의 생각에 내 느낌에 모두 맡기고 싶어. 나를 비슷한 건 다 아는 건 지겨워졌어. 나는 더 많은 걸 알고 싶어. 누구도 아닌 나의 생각에 내 느낌에 모두 맡기고 싶어. 나를 보여주고 싶어. 내 삶은 바로 나의 것. 너무 갇혀버린 공간 속에 똑같은 것들만 다른 생각들은 알 수 없지. Just getting stupid now. 내 모습을 잃어버려. Crazy crazy now. We gotta break it, let's pop. I'm on top top top. 이제 나를 위해 reset. I can't stop stop stop. 모두 나를 위해 reset. Stop, stop, really, really play. Click, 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 click. Really, really joy. Click, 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 click. Really, really, really click, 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 click. My, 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 mine. I, my, me, mine. 늘 숨겨왔던 나만의 생각을 이젠 보여줄래. Take it up, take it up, mine. Break it up, break it up, mine. 이제는 내가 모두 I can change. I'm on top, top, top. 이제 나를 위해 reset. I can't stop, stop, stop. 모두 나를 위해 reset. Stop, stop, really, really play.
น้องๆกับกิจกรรมที่แสนสนุกสนานในวันที่ 2 จะได้รับความรู้จากกิจกรรมใดบ้าง ไปชมกันเลยครับ
เตรียมตัวเคารพธงชาติ
วันนี้นะครับพี่จะพาน้องๆไป สนุกกับกิจกรรม เรือมหาสมบัติ เอาอะไรก่อนดี เหล็กก่อนก็ได้น้องคิดว่าเหล็กนี้เป็นไงครับกระจกหรือจะลอย ฮะ
Push, push, baby, oh push, baby, push, push, baby, just like sister. Push, push, baby, oh push, baby, push, push, baby. Push, push, baby, 맘을 받아줘. Push, push, baby boy. Push, push, baby, 달콤한 말로. Push, push, baby boy. Wake up, wake up, 감은 두 눈을 떠 wake up. 감추려 하지 마, 이미 넌 내 손바닥 내 레이더. 내꺼 내꺼 누가 뭐래도 넌 내꺼. 나는 누구보다 예뻐. We the BEST sister. Welcome, welcome to the new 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 world. 네가 뭔데 감히 누굴 평가해? No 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 more. 높이 높이 날지 널 보고 윙크하지. Baby I'ma take you higher. 난 뭔가 다른 girl, 섹시한 baby girl. 넌 푹 빠질걸 미쳐버릴지도 몰라. 난 색다른 girl, 섹시한 baby girl. 넌 완전 빠질걸. 이제 나만 바라봐줘. Baby 맘을 받아줘. Push push baby boy. Push push baby 달콤한 말로. Push push baby boy.
ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ มีไว้สำหรับทำการทดลองเรื่องต่างๆ ทีนี้นะคะการทดลองแต่ละเรื่องเนี่ยก็อาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะที่ปันเนี่ยก็จะมีกฎเพื่อความปลอดภัยนะคะไว้ให้น้องๆได้อ่านกัน
가져봐. We gon' steal your heart 날 뺏어보라고. 이 떨리는 맘을 참아 난 I can't stop. 널 향하는 맘을 참아 난 I won't stop. Keep pushing, keep pushing. 쉴 틈 없이 keep on dancing. 색다른 fashion I'm on fire. 난 누구보다 fire. 눈 돌려 내게 모든 시선이 꽂혀. 돌아서 네 맘을 고쳐. 뜸들이다가 나를 놓쳐. I gotcha.
난 뭔가 다른 girl, 섹시한 baby girl. 넌 푹 빠질 걸 미쳐버릴지도 몰라. 난 색다른 girl, 섹시한 baby girl. 넌 완전 빠질걸. 이제 나만 바라봐줘 baby 맘을 받아줘. Push push baby boy, push push baby 달콤한 말로.
ขอเชิญพบกับทีมสตาร์แลนด์ แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
Miss Thailand.
อะไรนะคะ
Thailand.
หากเกิดเหตุร้ายและมีผู้เสียชีวิตอยู่ด้วย กระบวนการแรกที่ควรทำเพื่อไขคดี เห็นคนนอนตายจากการเกิดเหตุร้าย ไม่รู้ว่าเขา ตายเพราะอะไรนะคะ ถูกฆาตกรรมอะไรมาคำถามถามว่า เราจะต้องทำอย่างไรเพื่อไขคดี พี่โตจังคิดว่าต้องทำยังไงคะ คุณเดี๋ยวทุกคนเงียบ ทุกคนฟัง เฉลยข้อที่2ก็คือ นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
และวันนี้ก็เป็นกิจกรรมในวันสุดท้ายแล้ว น้องๆจะเต็มอิ่มกับความรู้ขนาดไหน ต้องติดตามชมครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาพวกเราทุกคนเลยมาทำกิจกรรม ชื่อว่าอะไรนะ กิจกรรมไข่เหินเวหา
I kinda wanna be more than friends, so take it easy on me. I'm afraid you're never satisfied. Here we go again. We're sick like animals, we play pretend. You're just a cannibal and I'm afraid I won't get out alive. No, I won't sleep tonight. Oh, oh, I want some more. Oh, oh, what are you waiting for? Take a bite of my heart tonight. Oh, oh, I want some more. Oh, oh, what are you waiting for? What are you waiting for? Say goodbye to my heart tonight.
และแล้วก็มาถึงช่วงพิธีปิดครับ
เลิศอันดับ2ได้แก่ทีมยูเรนัสสีบานเย็นค่ะ รางวัลที่ได้อย่าเพิ่งไปรับประทานคนเดียวนะลูกฝากไว้ที่พี่เลี้ยงแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะจัดแบ่งให้พวกเรา ลงด้านนี้ได้อะไรไปบ้างคะมาเข้าค่าย
เยอะแยะมากมายครับเช่น
อะไรอีกลูก
สนุกมากเลยใช่ไหมใครเคยมาสองครั้งแล้ว ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่าน รองผู้อำนวยการอพวชนะฮะที่มาให้เกียรติในวันนี้
บ้านเราขาดกำลังคนในเรื่องนี้เยอะเหลือเกิน นะครับ ก็ เรื่องราวที่พวกเราสนใจเรื่องราวที่พวกเราเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และก็เรื่องราวอื่นๆนะลูก
ต้องยกสูงบังหน้าเพื่อนเอาแค่ระดับหูก็พอเอาอีกทีนะคะลูก 1 2 3
สนุกกับการเข้าค่ายมาแล้วถึง 3 วัน ชักอยากรู้แล้วสิครับว่าน้องๆก็ชอบกิจกรรมอะไรกันบ้าง
กิจกรรมที่ประทับใจคือนิทรรศการที่ตึกลูกเต๋าครับ
ไม่ได้ประเมินก็
กิจกรรมที่ประทับใจก็คือเรือมหาสมบัติทำให้เราได้เรียนเพราะว่าทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดินน้ำมันที่ทำให้เกิดปริมาตรและทำให้ใส่ลูกแก้วได้แล้วก็ลอยขึ้นมาได้ค่ะ
ยังไม่ได้ไปประเมินก็ยกมือไว้นะคะเดี๋ยวพี่การจะเดินไปแจกให้ แบบประเมินจะมี2 หน้านะคะ
ถ้าถามถึงกิจกรรมที่ผมประทับใจก็คือไข่เหินฟ้าครับ
จะได้รางวัลของเราไป แล้วก็นอกจากนี้ยังมี
เพราะ มันได้ทดลองเรื่องไข่ครับ
รางวัลจากกิจกรรมที่พวกเราไปทำด้วย
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวัน
นอกจากความชอบและความประทับใจแล้ว น้องๆได้อะไรจากค่ายนี้บ้างครับ
ค่ายนี้สนุกมากเลยครับได้ประสบการณ์นอนคนเดียวครับมีเพื่อนมากขึ้น
สนุกมากเลยค่ะเพราะว่า
ค่อยๆทำ
มาเข้าค่ายครั้งนี้ได้รู้จักเพื่อนมากมายแล้วก็รู้จักความสามัคคีแล้วก็ทำให้เราช่วยเหลือตัวเองมากขึ้นค่ะ
เริ่มไปไล่แต่ข้อหนึ่งเราเพศอะไร ติ๊กไป อายุเท่าไหร่ อะไรอีกอะไรอีก
ได้พบเพื่อนใหม่
ไข่เหินเวหา
แล้วก็ได้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์
มาฟังกันสิว่าน้องๆเขาฝากอะไรถึงเพื่อนๆกันบ้าง
อยากให้มาครับเพราะว่าค่ายนี้สนุกมากครับให้ความรู้แล้วยังแถมความสนุกด้วยครับ
ของเรา
ขอฝากไว้ว่าก็คือ
นะคะ
มาเข้าค่ายก็สนุกมากแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาเข้าค่ายเพราะว่าจะได้ช่วยเหลือตัวเองมากขึ้นแล้วก็
ใครยังทำแบบทดสอบไม่เสร็จก็ทำไปก่อนนะคะ
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะขอบคุณค่ะ
ใครทำแบบทดสอบเสร็จแล้วก็ค่อยทำประเมินนะคะ
ถ้าอยากจะมาก็มาได้นะครับ
ในเรือมหา
โครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สสวท ขอเป็นกำลังใจและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสักวันหนึ่งน้องๆจะก้าวขึ้นเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต